ตกลงคิดถึงไหมครับ
อะไรนะครับอะไรนะ
ตกลงคิดถึงไหมครับ
ทีเอชอบเป็นอะไรอ่ะ
เพราะว่าหนูคิดถึงนะครับ
ฉัน กำลังบอกรักเธอ ผ่านทุกข้อความที่ส่งไป
พี่ปื้มบอกแล้วจะตาสุดท้ายแล้วครับ เอ้าเกมหน้าที่หนูจะเล่นกับพี่ปื้มก็ตาสุดท้ายแต่พี่ปื้มเขากดก่อนเนาะ พี่ปื้มรอหนูก่อนรอหนูก่อนได้ไหม
เพื่อนผมเฮ้ย ดีเซิร์อยู่ที่ตีน
เขาก็นั่งดูแต่ stream แต่ไม่บอกพี่ปื้มฮะ เขาก็นั่งดูแต่ stream แต่ไม่บอกพี่ปื้มฮะ
ไม่ดี
ยิ้มไร
ฮะ เรียกไม่ตอบ
พี่ปื้มกดทำไมครับ พี่ปื้มกดออกเดี๋ยวนี้ คือดูแต่ไม่ทำอ่ะคือดูแต่ไม่ทำอ่ะครับ พี่ปื้มหนูเห็นหน้าตาพี่หนูดู stream อยู่กดออกเลยครับ จะกดออกดีๆหรือจะกดออกด้วยน้ำตาคะฮะ
พี่ต้องไม่เลือกว่ะ
ทำไม
ต้องรอ
ใช่ครับเก็บมาแล้วเจ้าก็
A few moments later.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะครับ
ครับใช่ครับ
โอเคครับโทษทีน้องแม็กโทษที
คิดถึงไหมครับ คิดถึงไหมครับ
何年だっても言えない後悔したってが回らない
ได้ครับ ปิดไมค์ใช่ไหม
อะไรนะครับที่เสียงทีเอสมัน delay มากเลยครับ เสียงทีเอส delay มากเลยอ่ะ
ไม่ได้เจอกันหลายวันคิดถึงหนูไหม
เฮ้ยทีเอสเราเป็นไรอ่ะ
วีนี้ต้องจบอันดับ
ทีเอสเสียงไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
มาที่ไหนก็เป็นฝุ่น
เฮ้ยเสียงหาย delay แล้วเหรอ เสียงทีเอสปกติแล้วเหรอ
ชิด
เมื่อกี้ดาด้าพูดว่าอะไรนะครับ
เขาเล่นนี่หว่า
เปล่าครับไม่มีอะไรครับ
ใช้แต่ทาโต๊ะด้วยนะใช้ทาผิวด้วย
เจ้าของคดีเล่นขึ้นมาผมขออนุญาตปรับกลุ่มนะครับ
ตื่นแล้วก็แล้วก่อนนอน ลาน้ำเสร็จ
เข้าบีไป
ทำไมเขาต้องเหลี่ยมผมด้วยอ่ะ
นึกว่าใคร
ถ้าไม่คิดถึงก็บอกมาดีๆก็ได้ครับ
แต่ว่าพี่ไม่ได้บอกนะครับ
ก็พี่ทำเป็น TS delay TS delay TS delay อะไรครับ
เทียสเน่าครับ
เพื่อหลอกให้หนูพูดหลายรอบเหรอ ตกลงคิดถึงไหมครับ
อะไรนะครับอะไรนะ
ตกลงคิดถึงไหมครับ
ทีเอชอบเป็นอะไรอ่ะ
เพราะว่าหนูคิดถึงนะครับ
เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปหลงใคร เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปรักใคร
ไม่เมื่อกี้ได้ยินหรือเปล่าครับ
อะไรครับ
ที่หนูพูดนะครับ
ว่าไงนะว่าไงนะ
เมื่อกี้หนูบอกว่าคิดถึงพี่อะครับ
อะไรนะครับอะไรนะอะไรนะเมื่อกี้เสียงทีเอสเป็นอีกแล้ว
พี่ปลื้มครับคิดถึงนะครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと
ฉันก็แบบโอ๊ยดารามันนิ่ง
ไซสินะครับผมดาว10
ขอดู reaction หน่อย
ไซสินะครับผมดาว10ดวงขอบคุณ
เฮ้ยดูพี่เขาดิน่ารักอ่ะ
มีคนอยู่บ้าน
อะไรอ่ะเก็บทรงเหรอเก็บทรงเหรอเมื่อกี้เอาหัวลงคิวให้ไม่เขาพี่เขาเหมือนหนูเลยอ่ะ
ผมไม่น่าเกมเนี้ย
แต่ครับ
อยากดู skin เอสปาแล้วนะ อ๋อยังไม่เปิดเดี๋ยวรอ
You can wait for Reyna, wait for Reyna.
ให้ได้กินครับเป็นกดแชร์นะครับเนี่ยตัววัดที่แชร์ทับมาเราก็จะเป็นชื่อเฟซของวัด
แต่บ้างครับ
ชื่อการแจ้งเตือนแล้ว
Backside one.
ไม่น่าจะเป็นที่อุ้มที่อ่านไม่ทัน
เฮ้ย
เอาแค่นั้นแหละเอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อน
น่าจะ elbow นะครับเขาไม่มีมีดเฮ้ยปื้มเฮ้ยทำไมเก่งจังเลยครับทำไมเก่งจังเลยครับ
ครับครูครับ
เก่งจังเลยครับ
รู้ไหมครับทำไมถึงเก่งครับ
ทำไมครับ
เพราะว่ามีกำลังใจดีๆจากดาด้าไงครับ
อืม
ไม่เป็นไรเป็นไรอ๋ออ๋ออ๋อครับจีอ๋อจี
พี่ปื้มเมื่อกี้นี้ตอนเก็บเอ็ดเก่งจังเลยครับ
ใช่เหรอครับพี่คือพี่คนคือเมื่อกี้เราเรียกพี่ว่าคนเก่งใช่ไหมครับ
นะครับ
ถ้าคนอะไรครับ
หรือว่าไง อ๋อหมายถึงไฟที่บ้านดับแล้วแอร์ไม่ติด
อะไรนะครับเอาไป
แล้วดาด้าคนอะไรครับ ถ้าพี่
คนของพี่ปะครับ
บอกเยอะมาก
เฮ้ย
พี่อ๋อมาเล่นกับพี่นี่เองไปอ๋อไอเจมส์ใช่ไหมเจมส์ซ่าน่ารักอะนะ
พักแล้วใช่ไหมครับ
ใช้ได้อยู่
ใช่ค่ะใช่ค่ะพรุ่งนี้สู้ๆนะครับ
ครับขอบคุณครับ
สู้ๆนะครับ
ครับผมขอบคุณ
ครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับผมหนูฝันดีอยู่แล้วครับ เพราะว่าหนูฝันถึงพี่อ่ะ
แค่ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้นเว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม เวลาเธอนั้น
บ๊ายบายครับ
ครับบ๊ายบายครับครับบ๊ายบาย
何年だっても言えない。後悔したってが回らない。